อ่าเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพามาชมนะครับ All New D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ขวัญใจวัยรุ่นเลยฮะสี่ประตู
คันนี้เป็นตัว S Minor Change แล้วด้วยนะครับ สีขาว
นี่ขวัญใจวัยรุ่นเลย รุ่นนี้จะบอกให้ วัยรุ่นชอบมาก สี่ประตูทำขึ้นแต่งแรงได้ สวยหรูดูดีนะครับ
ทำไมคนถึงนิยม หนึ่งจุดเก้า มากกว่าครับ
ประหยัดน้ำมันครับประหยัดน้ำมันใช่อ่าเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะครับ
ประหยัดน้ำมันใช่ไหม
ผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าแล้วมาตรงล้อนะครับ ผมเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ผมล้อใหม่นะ ยางใหม่นะครับ ดอกเต็มเปี้ยเลยนะ ปี ยี่สิบสอง นะครับ รอบคันจะเป็นรถเดิมๆนะครับ ผม body สวยดีบางนะครับ ไม่มีชน ไม่มีทำสีนะครับ ถ้าใครจะไปออกป้ายแดงนะครับ ผมแนะนำเลยครับ คันนี้นะครับ สองพันยี่สิบ นะฮะ รถสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ คือถ้าเกิดเอาไปแต่งอะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่ไม่ต้องใช้ทุนเยอะนะครับ เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ รถสวยมากคันนี้ อ่าดูภายในนะครับ
ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะฮะ ตัวคอนโซล ตัวเบาะเอยก็ใหม่ครับ สมปี ยี่สิบ เลย ไม่หกหมื่น
หกหมื่นนะครับ หกหมื่นนะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่ายังน้อยครับกระบะฮะ
ไหลริ้วรอยไม่มีรอยขีดข่วนเลย
รถสภาพโคตรสวยเลย อ่ะ ดูประตูหลังนะครับ แทบไม่มีคนนั่งเลยประตูหลังอะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย
ไม่มีรอยแบบว่าสิ่งของมีคมไปขูดขีดอะไรไม่มีเลย
ใช่ รถสวยโคตร อ่ะ ไปดูห้องเครื่องกันเลย ก็จะเป็นเดิมๆนะ แต่ก็แอบแฝงมาด้วยวัตถุไปไวนะครับนี่ท่ออินเตอร์ซ้ายขวานะครับ
ถอยเอนเตอร์
เป็นอลูมิเนียมนะ แล้วก็ท่อเลสครับ เลสทั้งเส้นนะครับ เสียงจะไม่ดังนะ อันนี้ออกนุ่มๆหน่อย มีพักกลางนะครับ เสียงผู้ดี ระบบเบรกมี เอ บี เอส นะครับ
ห้องเครื่องได้ทำอะไรมันไหมครับนี่
โอ้เดิมจัดเลย ห้องเครื่องเดิมมาก
ห้องเครื่องเดิมๆมีแค่เสริมท่อมา
นี่ เพจเปิดสวยหมดเลย ขาวจั๊วเพจดีเลยเห็นไหมสวยเลย รถไม่เคยทำสีนะครับ
ตัวโครงสร้างเดิมนะครับบอดี้เดิมหมดทางร้านเรา
ใช่โครงสร้างเดิมส่วนใหญ่ก็เป็นอยู่ในรูปแบบรถเดิมรถบ้านนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ
ใช่
จะเอาไปต่อยอดนะฮะ ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันเท่านั้นครับผม
อ่า ออกรถ
ใช่
หนึ่งพันไป
ใช่
เออ
ประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเอารถพันเดียว
ใช่ ออกรถพันเดียวพอ
นะครับพันเดียวพันเดียว
ไม่ต้องเยอะ
ใช่
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงหนึ่งใบเทาหนึ่งใบเทา
ผ่อนอยู่ไม่ถึงหมื่น
ใช่ ประมาณประมาณเก้าพัน เก้าพันกว่าๆครับใช่
ใช่ครับ
ได้เลย
เงินไม่ต้องใช้
ใช้พันเดียว
เงินไม่ต้องใช้
ให้ให้ใช้หน่อย
ใช่ เดี๋ยวจะดูว่าไอ้นี่ไปหน่อยนึง
ใช่ถ้าเครดิตดี
ใช่ครับ
พกมาหนึ่งใบเทาได้รถเลย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับรถ All New สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดเก้า นะครับผม เดี๋ยวมีคันไหนมารีวิวอีกจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม
เดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ ยังมีอีกหลายคันถ้าถ้าใครสนใจนะครับ
ใช่
เป็น All New สองพันยี่สิบ นะครับ มีอีกเยอะ มีทั้งแคปตัวสูงตัวเตี้ย
ประมาณ ใช่ประมาณหกเจ็ด
เยอะเลย
คันได้เลย
ใช่ครับ สองพันยี่สิบ
จะแต่งจะแต่งจ๋าเลยก็มี
เข้ามาเยอะมากวันนี้
แต่งจ๋าก็มีเดิมๆก็มีนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างไว้ก่อน
ใช่ เรา เรารู้ว่าวัยรุ่นชอบ
ใช่
หนึ่งจุดเก้า ตอนนี้กระแส หนึ่งจุดเก้า กำลังมาแรงนะฮะ เราก็หามารอรองรับนะครับสำหรับคนที่
จะไปออกป้ายแดงก็
ใช่สำหรับคนที่งบไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะเราก็ขายราคา
ใช่ นิดเดียว
เออ
รับรองว่าเอื้อมถึง แล้วก็การผ่อนก็คิดว่าไม่เหนือบากว่าแรง
<laughs> ใช่ ผ่อนสบายนะครับผม
ใช่ครับ ได้รถปีใหม่
อ่า อ่าถ้าสนใจนะครับผมไม่ใช่เฉพาะคันนี้นะฮะมีทั้งประมาณสี่ร้อยคันนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เจ็ด นะครับ
ผมก็ ศูนย์ เก้า ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ ก็เป็นเซลล์ประจำอยู่ที่นี่
ใช่ครับอ่าถ้าอยากมาดูรถนะครับผมถ้าสนใจนะครับไม่ใช่เฉพาะคันนี้นะคันอื่นด้วยนะก็พัฒนาการซอยยี่สิบเก้านะครับผมแขวงเขตสวนหลวงนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ
ใช่
ศูนย์รวมรถมือสองคุณภาพดี
มีสาขาเดียวนะครับผม พีพี
ใช่
เค นะครับที่
ถ้าบอกว่าไปมีที่อื่นไหม
ไม่จริงนะครับอันนี้คือของแท้คือพัฒนาการยี่สิบเก้าที่เดียวนะครับ
ไม่มี อาจจะเกิดการหลอกลวงได้
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม
นะครับ ใช่ครับ
สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมจะรีวิวรถอะไรนะครับรอชมได้เลยนะครับ
แต่ละคันนี้คือบอกเลยว่ามาสวยๆทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับผมไปก่อนนะครับ
นะฮะ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ